สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเอ่อ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ เป็นยังไงเนาะวันนี้หมานกันไหมนะคะ ทุกคนคืนนี้ไปสอยดาวกันนะคะ คืนนี้ไปสอยดาวกันเดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์เด้อจะไปตอบคอมเมนต์นะคะ วันนี้ทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านเฮ็ดเวียกหัวกะแล้วค่ะ ทุกคนโอ้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะแอดอันเก็บบ้านค่ะ เก็บบ้านนะคะ ทุกคนกวาดบ้านถูบ้านนะคะ ทุกคน โอ้ยหัวกะสิได้กวาดเฮือนถูเฮือนค่ะ ทุกคนเอ้ยเก็บที่นงที่นอน อากาศเย็นกันแล้วนะคะ อากาศเย็นกันแล้วทุกคนนะคะ โอ้ปกติก็มีแต่นอนเว้นค่ะมื้อนี้ก็เลยคือก็เลยเฮ็ดแหน่จักหน่อยเนาะ เอานี่นะคะแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยังไงกันเนาะพอหมานพอเฮงพอปังพอไปก็ได้กันไหมนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางนะคะลาวเช้าเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนนะคะเอ่อคืนนี้นะคะจะมีสายสอยดาวนะคะแอดก็จะมีสายสอยดาว มีลาวเช้า แล้วก็มีเล่นทั้งวันตัวหลักให้นะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ แต่ว่าตัวเด่นนี่เดินดีนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเด่นนี่พอไปได้เนาะ เอาท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องแอดก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่นะคะ เอฟ ซี โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณขอบคุณเด้อให้รวยๆมันหมาเฮงๆปังๆกันนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะนี่เด้อท่านที่ถามหาอยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เนาะทางช่องเรานะคะ ทุกคนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ <laughs> แต่ว่าช่องแอดนะคะ ไม่มีเพจไม่มีกลุ่มไม่มีใดใดทั้งสิ้นนะคะ มีแค่ YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เอฟ ซี มันจะเป็นสูตรรวมๆนะคะ เป็นสูตรรวมๆเลยนะคะ เอฟ ซี ก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อจะไปอะไรยังไงนะคะ เราก็ไม่มีการบังคับกันค่ะทุกคนนะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เรามีแค่ให้แนวทางนะคะไผสิไปจังใดก็อยู่ที่ความสามารถกันเด้อค่ะ มาดูกันนะคะสีลาวเช้ากันเบิ้ลกันหามนะคะ จับเบิ้ลได้หนึ่งคู่นะคะ ทุกคนนะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปดเนาะห้า หก เจ็ด นะคะ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า นะคะ หก สาม หก สี่ หก ห้า นะคะ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ค่ะทุกคนนะคะ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ หก เก้า สาม แปด นะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ไปได้ทุกดาวเลยนะคะ มีดาววีดาวสตาร์นะคะ ดาววี ดาวสตาร์ ดาวอย่างนี้คือ ดาววี ดาวสตาร์นะคะ อันนี้แอดเน้นไปที่ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คือดาวโจนส์ปกตินะคะ ดาวโจนส์ปกติที่ออกนะคะ ที่ออก เอ่อ มันมีดาวเมกานำบ่ ที่ออกนะคะ ที่ออกตีสามห้านาทีนะคะ แต่ว่าเวลาหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนี่เขาก็จะเปลี่ยนเวลาออกนะคะ เป็นตีสี่เนาะ เออ ออกแจ้งพุ่นละค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะยังตีสามอยู่เนาะ ยังตีสามนะคะ ตีสาม เอ็ดจำได้หนาวแห้งๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็แจ้งมา <laughs> พากันนอนได้สามตื่น โอ้กัดแต่กันนะหมาแอด นี่แหละค่ะ เน้นหุ้นดาวโจนส์นะคะ ช่วงนี้ยังออกตีสามห้านาทีอยู่นะคะ แล้วมันจะมีช่วงหน้าหนาวค่ะ ที่ออกตีสี่นะคะ ตีสี่ห้านาทีนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางของเรานะคะ เด่นนะคะ หกเจ็ดแปดนะคะ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ ทุกคน หกเก้า แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สองนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยเอ่อสัมพันธ์กันกับเอ่อ ไม่ค่อยสัมพันธ์กันกับดาวปก เอ้ย ลาวพัฒนาเท่าไหร่หรือสัมพันธ์กันอยู่บ่คะ แอดบ่ค่อยมันเห็นไปเห็นมันออกดาวปกได้หรือมันออกอยู่บ่แอดก็บ่ค่อยได้สังเกตล่ะ เวลาให้ออกไม่ออก <laughs> สังเกตเอาค่ะ ช่องนี้นะคะ สังเกตจนตาเขล่ะค่ะ ทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางโอ้อากาศหนาวกันละบ่ เอฟ ซี ข่อยยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่เช้า อุตส่าห์ทำงานจนเหงื่อออกหมดแล้วนะคะ ทุกคน กวาดบ้านถูบ้านเนาะ โอ้ แอดคือเป็นคนหูผู้ดีค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคน รอ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นทั้งวันสูตรหลักของเรานะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ดูจังหวะนะคะ ดูจังหวะกันเอานะคะ ถ้าสูตรไปได้ก็ไปต่อนะคะ ถ้าสูตรไปไม่ได้ก็ก็พักนะคะ ก็พักนะคะ รบกวน เอฟ ซี ก็พักกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะแอดก็บ่ฮู้ว่ามันสิมา มันสิเข้าตัวใดอีหยังจังใดเนาะ ก็ทำตามสูตรให้นะคะ บางวันอาจจะโกยโกยรับทรัพย์เลยนะคะ บางวันก็อาจจะไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ เบิ่งแอดแปลงเลขธูปในแปลงได้หลายค่ะ แปลงเลขธูปค่ะทุกคน โอ้ยแปดแปดหนึ่งก็ได้ได้นี่แปดแปดหนึ่งก็ลืมเขียนนะคะแปดแปดหนึ่งแปดแปดศูนย์บ่ เออนี่แปดแปดหนึ่งก็แม่นได้นี่ แปดแปดสามแปดแปดหนึ่งแปดสามหนึ่งนะคะ แปดเจ็ดสามโอ้ยแปลงได้บักหลายหนึ่งค่ะทุกคนผู้ใดละบ่ <laughs> โอ้แปดสามหนึ่งนี่แปลงได้เยอะกว่าหกเก้าอีกนะคะ มาดูนะคะ วันโกนนะคะ ทุกคนวันโกนกันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะเลขแอดคือเด่นต่ำแถเนาะเด่นสองสามสี่นะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะสามห้าสามหกสามเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะคะ เลขชุดนะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด นะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ สองสี่ หกเก้า นะคะ สามห้าเจ็ด นะคะ สองสามสี่ สองสามเจ็ด สองหกสี่ สองหกเจ็ด นะคะ ห้าสามสี่ ห้าสามเจ็ด นะคะ ห้าหกสี่ ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ ที่จุดล่าสุดนะคะ ทุกคนนะคะ เลขธูปที่แอดจุดให้ล่าสุดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่านะคะทุกคนนะคะ เลขธูปที่จุดให้ล่าสุด แต่ว่ามันคืออันนี้แท้ค่ะ <laughs> แปลงได้เยอะจังเลยนะคะ แปดสามหนึ่ง นะคะ เป็นเลขที่แอดแปลงได้เยอะ แอดชอบแปลง หนึ่ง เป็น ศูนย์ แปลง หนึ่ง เป็น เจ็ด นะคะ แปลง สาม เป็น แปด แปลง แปด เป็น สาม นะคะ มันเลยสิได้หลายตัว โดยเฉพาะ หนึ่ง หรือว่า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ นี่จะแปลงเลขออกมาได้เยอะมากนะคะ มากหลายมากแปลง อันวิชาส่วนตัวค่ะ ลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ วิชาส่วนตัวเนาะ ลองเบิ่ง ความสามารถส่วนตัวนะคะ ผู้ใดแปลงได้ก็แปลงเอานะคะ แต่ก็ขอให้เจ้าที่เนาะค่ะ พาหมาน พาเฮง พาปังนะคะ ระวังเด้อ ระวัง เอ่อ ระวังเลขธูปนะคะ ไปดาวปกนะคะ ทุกคน เลขธูปมักแตกดาวปกเด้อ ประมาทบ่ได้ค่ะ ประมาทไม่ได้นะคะ เลขธูปนี่ชอบออกดาวปกมากๆเลยนะคะ ใครพอมีทุนก็จัดไปนะคะ ใครจะไปตัวแปลง ใครจะไปสามตัวนะคะ พินิจพิจารณากันเอาเองนะคะ แปลงกันเอาค่ะทุกคน โอ้ หลายโพดว่ะ แปดสามหนึ่ง นี่เคยพา เอ่อ แตก เอ่อ แตกสามตัวนะคะ ลาวพัฒนามาแล้วนะคะ พากันอันช่วงออกพรรษาเนาะ ตั้งแต่งวดนั้นก็เงียบกริบเลยค่ะทุกคน <laughs> ตั้งแต่งวดนั้นก็บ่ทันละได้เลยว่าติ เข้าบ้างเฉียดบ้างสุยบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นตัวไหนที่มานะคะ ตัวไหนที่น่าลุ้นนะคะ เออ น่าลุ้นน่าลองเนาะ โอ้ย งามคู่ตัวค่ะทุกคน มีทุกตัวยกเว้นตัวที่ออกนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย คืนนี้แตกสามตัวนะแม่เนาะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า